สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda City ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม ครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เบนซินครับ รุ่นท็อปสุดเลยครับผม รุ่น เอส วี ครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถให้คุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านท่านทั่วไทยทุกจังหวัดเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับคุณลูกค้าใหม่มากครับผม รุ่น Minor Change นะครับ สีสันเงาฉ่ำทุกชิ้นเลยครับ สีส่องแทนกระจกได้เลยครับ เงามากครับผม สภาพดีสภาพสวยครับ รุ่น Minor Change นะครับผม ไฟท้ายสองขีดครับ รถบ้านเดิมๆเลยครับคันนี้ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม คันนี้นะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆแน่นๆ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า Full Option เลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผม พวงมาลัย multifunction ครับ แอร์แบ็กคู่ครับผม เกียร์ paddle shift ครับผม เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับ คันนี้นะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผม ลายเบาะลายผ้าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันเลยนะครับผม เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมท้ายรถกันต่อเลยนะครับ ท้ายรถนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากครับ ใส่อุปกรณ์เครื่องใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับผม และที่สำคัญนะครับรถไม่เคยชนเลยนะครับ และไม่เคยติดแก๊สครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับผม มาชมห้องเครื่องกันชัดๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้าบอกได้คำเดียวเลยครับใหม่มากครับ เครื่องแห้งๆเลยครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับผม และที่สำคัญเลยครับผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้มร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับผม เดิมๆทุกชิ้นเลยครับ เสียงเครื่องฟังเพราะมากครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าหาอยู่นะครับคันนี้รุ่นนี้เลยนะครับผมรีบตัดสินใจเลยครับ รถดีรถสวยครับคันนี้ ประหยัดน้ำมันมากเลยครับเติม อี ยี่สิบ จากโรงงานได้เลยนะครับผม เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ จากโรงงานได้เลยครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผมจะขับใกล้ขับไกลครับทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม